นอน เขานอนกันพี่น้อง หัวแต่นอนนี่ หลานไปนอนกันเด้อ กินข้าวต่อวันนี้
ถึงสื่อมันต้องให้เลยอันที่กันเลย
นะ กินข้าวต่อกินข้าวต่อ ขอบคุณขนมนะคะ บ่รู้ว่าผู้ใดตะเลว่า มาฝากให้หลานหน่อยพะนะ
ไม่ล่างจะติดไปมา
ก็เป็นยังไง
อยาก
พอเรา
นี่มาติน้ำในตู้เย็น
นี่มาครับ
ไอ้ตัวนี้กินลงใจ
เจอ เอามุ้งกับบุ้งมันพอครึ่ง
ไอ้ที่นั่นน่ะ
สอดมาสดง่าย
ตอนไปนี่ฉันอันนี้ฉันได้ใส่หรอก
ที่ร่วง
หมูกระทะคนนี้กินตามตอนเติมขึ้น
ร้องแค่กันเลย
อืม
ไม่อยากมาขัดไม่อยาก
นี่ไง
ปลาที่ออกมานั่นล่ะเห็นฝนมันจังสั่นได้บ่จนไม่ยังแก่
มีดุนมาสวนไหมขันไม่มีดุนสวนออกมาอีดีหรอกคืนนี้ฝนตกเสาร์วันตะเนคำจะมีตู้สาหัวตะเนขอ2 ทุ่ม
ลมฝนไม่หน่อยแล้ว
ฝนกำลังเช้ามันก่อนมาเหมือนกัน
เต้
อืม
หืม
นี่อยู่พวกไปฝนกำลังอยู่ตก ไปแล้วกำลังตกคือกำลังซื้อหมูกระทะ
มาสิมาตั้งมือคุณแล้วเงี้ยดินสวน
อืม
หาขอผู้เฒ่าของตัวเลี้ยงยังเลย
ขอหาขาหมูมากินตำหูเลย
นี่มันอ้วนนะ
อืมกินแล้วก็บ้วนเนาะ ฟังเขาหน่อย
อ้วนอยู่ดีล่ะ
อ้วนเขาว่าอ้วน
น้ำหนักขึ้นอยู่ดีล่ะสิ60ตัวเด้อ
บ่
อืม อ้วนจังได
อึบ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนั่นผมเนี่ย
ผู้ใด
เดี๋ยว
อ้วนอยู่ดีล่ะ
อ้วนเขาว่าอ้วน
น้ำหนักขึ้นอยู่ดีล่ะสิ60ตัวเด้อ
บ่
อืม อ้วนจังได
อึบ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนั่นผมเนี่ย
ผู้ใด
เดี๋ยว
เขาย้ายตัวนั้น ไปย้ายเราเขาย้ายแล้วตื่น
แล้วได้นอนบ่
เศร้าเก็บไป
บ่
นอน นั่งนั่งหลับ
ไม่มีห้องแรม
คือขาดครับไป
ไม่แบบ
จังเลย
ก่อน
อืม
แอวเราดึงจ้องมา
จ้องมา
งอนเนาะ
หงอลงคนเขาว่า ถ้าแม่ไป
อืม
กับแม่คือเขา
อืม
คันแม่คักๆแล้วมันโดนไปมันนี่เวลาเฮาคือมันสิตรวจเนาะ
ฟังอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ตลอด
อืม
เพิ่นเป็นที่นั่งจะอยู่ที่นั่งที่
อืม
นั่งอันนั้นบ่ได้มันสิล่ม
มันได้ว่า ย้ำมันก็อัดน้ำสินอนก็อันนอนนั่นนอนบ่ได้
80 เลยแล้ว
90
89ก็ ว่ามันสิเต็มเดือนเกิดเพิ่นอะไร
เราเอาไหมว่า90 หรอไหม
เดือนนี้ล่ะก็90เพิ่นเกิดเดือนกันยา
เอา
ก็ต้มเต็มมันเพิ่นเกิดก็คือเต็ม90
แต่เพิ่นเขาเนี่ย
เอาเกิดวันที่อะไร
อันที่ใดล่ะแต่ว่าเกตเก้า
เพิ่นรุ่นแม่เนี่ยพิมพ์แต่
ดีเนาะก็ลุ้นตอนเนาะ
เด้อ
โอเค
ไอ้ที่ว่าการเนี่ย
น้ำไม่ได้ขังเลย
นี่ค่ะเป็นดินแบบนี้
ก็ลักษณะอยู่
ตัวหยังตัวคอยซ้ำนี่
อยู่ดงหยังคักหลาย
แซ่บเด้อจ้า
พวกประกาศว่าข่อยก็ได้
เดี๋ยว
ติดตามได้ร้อยไป
นั่งคุยอย่างเงี้ยไม่ได้บัดนี้ ลาก็เด้อจ้า เฮ็ดแล้ว
อย่างนี้
เดี๋ยวซ่อนสดบัดนี้ บ๊ายบายค่ะ หลานตื่นพุ่นละตาเล่สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า